ผู้หญิงที่ทำหมันแล้วเนี่ยครับสามารถมีลูกโดยการทำปฏิสนธิเทียมแล้วก็ผ่าตัดเข้าไปเพื่อฝากครรภ์ได้ไหมครับแล้วจะมีความเสี่ยงไหมครับ
ผู้หญิงที่ทำหมันแล้วจะสามารถมีลูกใหม่ได้ไหมเอาอย่างง่ายๆก่อนเลยนะ ผู้หญิงจะมีช่องคลอดใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวมดลูกใช่ไหมครับแล้วก็มีท่อนำไข่ใช่ไหมแล้วก็มีไข่ใช่ไหมครับเวลาจะมีลูกเนี่ยไข่ต้องตกมาในท่อนำไข่และตัวอสุจิจะวิ่งไปปฏิสนธิถูกไหมครับแล้ววิธีเขาทำหมันจริงๆแล้วก็คือเขาผูกท่อนำไข่ผูกท่อนำไข่แล้วตัดให้มันแยกจากกันเพราะฉะนั้นสเปิร์มกับไข่มันก็ไม่เจอกัน เมื่อไม่เจอกันก็ไม่ท้องแค่นั้นเองนั่นจริงทำหมันก็คือปิดสะพาน ถ้าเป็นในสมัยอดีตซึ่งยังไม่มีเทคโนโลยีช่วยเหลือการเจริญพันธุ์ในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้การผ่าตัดโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ดูนึกออกไหมครับคุณหมอเป็นคนหนึ่งซึ่งทำรุ่นนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างอื่นเราก็เอากล้องจุลทรรศน์ไปดูแล้วเราก็จับมันเชื่อมกัน พอมันเชื่อมกันใหม่สะพานมันก็ติดเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับเขาก็ไปมีลูกต่อได้อันนั้นก็เป็นสมัยเก่าก็คือเชื่อมท่อนำไข่นะครับนะแต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้วเพราะการเชื่อมท่อนำไข่ต้องผ่าตัดใหญ่ต้องอะไรต่ออะไรยุ่งวุ่นวายหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็ทำที่เรียกว่าเด็กหลอดแก้ว ภาษาอังกฤษเรียกว่า in vitro fertilization หรือย่อๆชื่อ IVF เราก็จะกระตุ้นไข่ผู้หญิง เพราะไข่โตเต็มที่เราก็ใช้เจาะนะครับเจาะออกมาเจาะยังไงเราก็ใช้เครื่องมือสอดไปทางช่องคลอดเป็นเครื่องอัลตราซาวด์พอมองเห็นว่าไข่อยู่ตรงไหนเราก็จิ้มเข็มไปแล้วก็ดูดไข่แล้วเราก็ให้ฝ่ายชายหลั่งน้ำอสุจิออกมา แล้วเราก็เลือกตัวอสุจิที่สมบูรณ์ปฏิสนธิกันในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ก็จะออกมาเป็นตัวอ่อนได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์เราก็ใส่กลับเข้ามดลูกก็ตั้งท้องได้ครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันตั้งท้องได้ ยกเว้นว่า ทำหมันตอนอายุจะ50แล้ว พอถึงตอนนั้นไม่มีไข่ก็ไม่ท้องเหมือนกันนะจ๊ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร